เราจะมาอธิบายวิธีการใช้นะคะครีมกันแดด L.Rich ของเรานะคะ ก่อนอื่นนะคะ ทุกท่านต้องรู้ก่อนนะคะว่ากันแดด L.Rich ของเรานะคะ สามารถที่จะใช้ได้ทุกสภาพผิวแล้วก็ทุกสีผิวนะคะ วิธีการใช้ไม่ว่าคุณจะเป็น คนที่ผิวคล้ำหรือผิวขาวนะคะ แรกๆเลยคือคุณทาไปก่อนหนึ่งรอบค่ะ เพื่อให้เนื้อของเราซึมนะคะเข้าสู่ผิวหน้าโดยชั้นลึกของเราดูก่อนนะคะ เพื่อที่จะเป็นคล้ายๆ เหมือนว่าปรับสภาพผิวเข้าไปให้หน้าของเราดูกระจ่างแล้วก็สว่างขึ้นนะคะ รอบที่2ค่ะให้ทาลงไปค่ะ ทาลงไปนะคะเขาจะยิ่งเนียนค่ะ เวลาเราทานะคะ ผิวของเรานะคะก็จะซึมเข้าสู่นะคะ แล้วก็เนื้อครีมนะคะจะกลมกลืนกันทันทีเลยนะคะ ทำให้ผิวของเราดูกระจ่างขาวขึ้นทันทีเลยเห็นไหมคะเวลาเราทานะคะ ในระหว่างวันเราสามารถเติมได้ค่ะ ถ้าเราทาแบบเหมือนที่บอสหนูเล็กบอกนะคะ คุณก็ไม่ต้องเติมอ่ะพูดง่ายๆ คือในระหว่างวันคุณจะสวยไปทั้งวันเลยนะคะ แต่ถ้าคุณสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาอธิบายวิธีการใช้นะคะครีมกันแดด L.Rich ของเรานะคะ ก่อนอื่นนะคะ ทุกท่านต้องรู้ก่อนนะคะว่ากันแดด L.Rich ของเรานะคะ สามารถที่จะใช้ได้ทุกสภาพผิวแล้วก็ทุกสีผิวนะคะ วิธีการใช้ไม่ว่าคุณจะเป็น คนที่ผิวคล้ำหรือผิวขาวนะคะ แรกๆเลยคือคุณทาไปก่อนหนึ่งรอบค่ะ เพื่อให้เนื้อของเราซึมนะคะเข้าสู่ผิวหน้าโดยชั้นลึกของเราดูก่อนนะคะ เพื่อที่จะเป็นคล้ายๆ เหมือนว่าปรับสภาพผิวเข้าไปให้หน้าของเราดูกระจ่างแล้วก็สว่างขึ้นนะคะ รอบที่2ค่ะให้ทาลงไปค่ะ ทาลงไปนะคะเขาจะยิ่งเนียนค่ะ เวลาเราทานะคะ ผิวของเรานะคะก็จะซึมเข้าสู่นะคะ แล้วก็เนื้อครีมนะคะจะกลมกลืนกันทันทีเลยนะคะ ทำให้ผิวของเราดูกระจ่างขาวขึ้นทันทีเลยเห็นไหมคะเวลาเราทานะคะ ในระหว่างวันเราสามารถเติมได้ค่ะ ถ้าเราทาแบบเหมือนที่บอสหนูเล็กบอกนะคะ คุณก็ไม่ต้องเติมอ่ะพูดง่ายๆ คือในระหว่างวันคุณจะสวยไปทั้งวันเลยนะคะ แต่ถ้าคุณ